สวัสดีครับผมแอดมินบิ๊กครับ
ครับ ผมแอดมินจาครับ
วันนี้เราสองคนอยู่ที่ The Emquartier นะครับ ห้างใหญ่ใจกลางเมืองแบบนี้ครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว Apple Watch นะครับ ที่ iStudio by Comseven ครับผม
ใช่ครับ และที่พิเศษที่สุดนะครับ ที่แห่งนี้มี Apple Watch Edition ที่ราคาหลักแสนให้เราได้ลองทดลองเล่นกันเลยครับ
ครับผมส่วนบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามเราสองคนได้เลยครับ
ครับผมตามไปดูข้างในเลยครับ และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ใน iStudio by Comseven แล้วนะครับ บรรยากาศก็คึกคักน่าดูเลยทีเดียวครับ
ครับโดย iStudio by Comseven ที่ Emquartier เนี่ยครับเป็น iStudio ที่ค่อนข้างใหญ่โตก็หรูหรามากครับ
ใช่ครับใหญ่มาก
ในนี้จะมีอุปกรณ์ Apple ทุกชนิดขายหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น MacBook iPhone iPad อะไรพวกนี้มีหมดแน่นอนครับ
และที่สำคัญนะครับวันนี้ที่นี่มีงานเปิดตัว Apple Watch นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีซื้อมันต้องซื้อกันยังไงครับ
ใช่ครับใช่ตอนแรกก็คือเขาจะให้เราไปต่อคิวด้านหน้านะครับแล้วก็รับใบจองให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมาดูตัวเครื่องที่อยู่ข้างหลังของเราสองคนเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแล้วกันว่า เวลาวิธีการซื้อหรือว่าตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตามเรามาเลยครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันจริง ๆ เลยครับ
ครับผม
เรามาดูกันที่โซนแรกเลยนะครับ โซนนี้เป็นโซนของการโชว์ตัว Apple Watch ที่มีทุกรุ่นที่ขายในไทยครับ มีให้ได้เลือกชมกันครับ แล้วก็ Apple Watch รุ่นที่ถูกที่สุดครับอยู่ที่ 13,500 บาทครับ เป็น Apple Watch Sport นะครับ มีสาย 5 สีให้เลือกครับ 2 ขนาดนะครับ 38 แล้วก็ 42 มิลครับ รุ่นถัดไปนะครับจะเป็นรุ่นของ Apple Watch ครับ จะเป็นสายสแตนเลสนะครับ และตัวเครื่องก็ทำจากสแตนเลสเช่นเดียวกันครับ ราคาจะอยู่ที่ 25,000 บาทครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่แพงที่สุดจะเป็น ตัว Apple Watch Edition นะครับ ที่ตัวเรือนทำมาจากทองคำนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าหากใครชอบสายแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ทุกรุ่นเช่นกันครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศงานเปิดตัว Apple Watch ในประเทศไทยนะครับที่ห้าง
ใช่ครับ
Emquartier ร้าน iStudio by Comseven ครับผม
และอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารของ Apple Watch นะครับ ได้ที่ www.specphone.com ครับ
ครับผมแล้วก็สามารถกด subscribe YouTube Channel ของเราครับ SPECPHONE TV นะครับผมเพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตของวงการมือถือล่าสุดในประเทศไทยครับ
ใช่ครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ